กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนด้วยผมทุกคนตอนเที่ยงผมทุกคน วันนี้ทอดไข่เจียวกินครับผมทุกคน นี่ลูก ทอดเสร็จแล้ว ผมจะปรุงเครื่องครับผม ผมไม่ใส่ดีแล้วใส่ผงชูรส ผมใส่ผงชูรสแล้วก็ซอสนี่ผมทุกคน ผมตักพริกผงใส่ที่นิดนึง ไม่จะใส่พริกไทยนะ จุดแก๊สเรียบร้อย เดี๋ยวเราค่อยไปล้างครับผมทุกคน นี่ทุกคนดู ไข่เจียว ไข่เจียวโปะข้าวครับผม รอก่อนแป๊บนึงครับผมทุกคน เชฟ เชฟกระทะรั่วเขาเชฟกระทะเหล็กแล้วเชฟกระทะรั่ว เฮ้ยทำได้แล้วทุกคน พลิกกลับข้างได้ มาดูนะ เฮ้ย สุดยอดเลย รอก่อนแป๊บนึงครับผม มังกรได้อะไรมากินครับ
เรียบร้อยแล้วปลาดุก นี่ข้าวโพดตรงนี้ป่ะ อืม
เต็มเต็ม
เข้ามาใกล้จังเลย นั่งนั่งนั่งนี่เย็น
นี่ผมทุกคน
บรรยากาศได้
ถั่วเราก็ที่เราปลูกเองครับผม
อืม ตามปกติของเราเนี่ย
นี่มังกร
กินจะติดฟันแก่แล้ว
โอ้ยน้ำหก มังกรได้ข้าวโพดกิน วันนี้ทอดไข่เจียวกินครับผมทุกคน
ยังสันดานเสีย
ง่ายๆผมทุน
ยังสันดานเสีย
ครับสวัสดีทุกคนตอนกลางวันอีกรอบนึงครับผมฮะ
จะไม่ ยังสันดานเสียยังอยากจะมีแฟนอีก
ทำไม ทำไมครับ
แก่ก็แก่ฟันก็หมอ
อืม มังกรอยากมีแฟน ดู อืมดูตัวยาวมากเลย
ยังยังเลี้ยงไม่รอดเลย
ไข่เจียวผมต้น วันนี้
อือฮึ
โอ้ถั่วก็อร่อยนะเนี่ย
อืม เขาท่า ลมเย็นดีนะ
เย็น
อืม ไม่ต้องไปที่อื่นหรอกลำบาก นั่งรถเขาจะสองล้านกินข้าว
อืม
<laughs> ก็มีสองคัน
มามุมก่อน นั่งบนน้ำแล้ว บนน้ำเต็มๆ
บรรยากาศดีมาก
เนาะ
อืม
อืมก็ดู ถั่วปลอดสารเคมีหวานมาก อืมลมเย็นมากเลย ทุกคน เนาะ
อืม ผมชอบเลยมานั่งเนี่ยเพราะดูบรรยากาศลมปิวเนี่ย
เฮ้ย
ได้ความเย็นอยู่แล้ว
จริงกว่าที่เราไปนั่งตอนนั้นดิ
อืม ใช่ วันนี้ไปนั่งนะก็เย็น
เนาะเพราะวันนี้อากาศเย็นเหรอ
อืมวันนี้ลมมันปลิว ดูสิต้นไม้แถวนี้เต็มหวานไหวหมด
อืม จริง อืมอืมคนดู
อร่อยอร่อย แล้วก็ไปปลูกมั่งยังว่าไม้บงอ่ะ
หืม
ไม้ไผ่บงเนี่ย
อ๋อเขาไปปลูกกันไม่เห็นเหรอ
เอาปลูกแล้วเหรอ
นู่นไง
แจ๋วเลย
ใหญ่ไหมลุงกร
หืม
ไข่ตัวนี้ใหญ่ไหมทนดู
หนา
อืม
เนื้อหนามันจะกลางแกนบางๆเออลูกลูกลูกเล็กเอง อย่างดีอ่ะ
งอ
อืมไม่เหมือนญี่ปุ่นหรอกญี่ปุ่นบางก็ได้
ไข่เขาดีเหรอ
ฮะ
บางตัวเลย
อืม ลมแรงหน่อยก็แตกฮะ
อือหือ เนาะ อืมทนดู
อืม
อืม นี่ดูลุงกรนั่งอยู่ข้างล่างครับผม ลุงกรซื้อปลาดุกที่ไหน
พี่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 โอมอ่ะ
อ๋อยังไม่ไป
ตอนนี้ตำส้มตำอยู่เลยโอมเต็มเลย
ใช่เหรอ
อืม พนักงานเขาเลิกเที่ยงมาไง
เออ
โอ้โห
คนเยอะ
ยังไงก็รวย
อืม
พกเท่าไหร่
ใช่เหรอ
พกก็สามสิบ
อืม
อืม สามพก เป็นร้อยละ
อืม
มันก็รวยเขาอ่ะ เมียโอมมาตำอร่อยด้วย
ใช่ ปลาร้าเขาอร่อยด้วยเนาะ
อืม ยังโอมยังโอม
รวมหมดแล้วครับผมทุกคน
แต่ยอมรับว่าตรงนี้ใช้ได้ตรงนี้วันนี้ เย็นใช้ได้
อืม การพอดีไม่อบอ้าว
อืม
เดี๋ยวจะเข้าสู่หน้าฝนแล้ว
อ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
อือฮึ เขาเอากล้วยอะไรไปปลูกวะเนี่ย
ไหน
นี่ไงใบจะร่องจะแรงอยู่นี่ไง
มันเป็นกล้วยอะไรไม่รู้ลุงก่อนมันเล็กๆเห็นเล็กๆไม่เห็นมันค่อยมันโตเลย
กล้วยตานีอ่ะ
ไม่ผมไม่รู้ว่ากล้วยอะไรมันเรียว
หมอ
ๆเล็กๆเรียว เห็นมันมาแล้ว หรือว่าเรายังไม่ได้เอาไปลงดิน
อ่ะยังไม่ลงอ่ะ
อืม
โอ้จบ
มันอยู่ในกระถางของผมก่อน
จบ <laughs> ใจเองกัน งั้นมันก็ไม่เจริญเติบโตแล้ว
เนาะ ต้องเอาไปลงดินก่อน
อืม นี่ว่าจะเอาเบาะไปหุ้มหน่อย เผื่อได้หุ้มมาใส่แถมไปด้วย
อืม
ไม่ได้หุ้มแล้วล่ะเพราะเจ้านายครับ คงไม่ไปละ หุ้มมันต้องรื้อ
อืม
หรือยกไปให้เขาแล้วให้เขารื้อให้
อืม
แล้วยกกลับแค่นั้น ยกทั้งเบาะจัดการทำให้แล้วก็เรายกกลับ
เนาะ
อืมง่ายไม่ต้องมา ห่อหุ้มไม่ต้องมา คอยขันนงขันน็อตให้ลำบากเราอีก
หุ้มร้านเดิมเหรอ
หืม หุ้มร้านเดิมดีกว่า
อืม
ก็ได้เพราะจะได้เอานั่นไปแถมด้วย จะได้เอาไอ้ไอ้ป๊อปผมไปแถมด้วยนะมันขาดเลยนะ
อืม อืม
อืม
อมน้ำไหมฝนตก
ก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าข้างหน้ามันไม่ข้างหน้ามันยังไม่ปิดไม่เสีย
อืม
มันเสียแต่ด้านหลัง อมมันก็ไม่ลงเราก็ไม่ได้นั่งใส่มันนะ
อืม อืมหมดแล้วผม
เพราะมันมีช่องว่าง ไม่มีช่องว่างระหว่างหัวใจ
อืม ธรรมดา
อืม
อีกมื้อนึงครับผมทุน ข้าวเที่ยงวันนี้กิน ไข่เจียวผมทุนข้าวโปะไข่เจียว
จะเอาอะไรมากมาย
เนาะ
อืม ลอตเตอรี่พัดเม็ดหลอกแดกกูอยู่เรื่อยเลย
ขอบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆผมทุน ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ไหนรับชมคลิปเราผมขอบคุณจากใจผมทุน ขอให้ทุกคนทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยเลยผมทุน
โอ้โหยังไม่ส่งไปให้นั่นเลยว่ะ
ผมพูดผิดพูดถูกยังไงก็กราบขอโทษไปด้วยผม อยู่ๆสบายๆผมทุน ง่ายๆครับผม
สองร้อยเจ็ดเจ็ดสองร้อยยี่สิบโอ้
เราไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรเยอะแยะ
ยังไม่ได้ส่งให้อีน้องเลย
กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนนะผมทุน
ตายหาแล้วกู เย็นนี้ต้องไปถ่ายรูปอีก เสียค่าทางกุญแจอีกหมดไปแล้ว หาเงินไม่ทันเลย
นี่ปลาดุกลุงกรได้ปลาดุก
หาเงินไม่ทันเลยพี่ ลำบาก
ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
ใช้วันละสามสี่ร้อยหาเงินก็สามวันละสี่ร้อยห้าร้อย แล้วก็หมด ไม่ข้ามวัน
เนาะ มันคือเรื่องจริง
เราก็เป็นแค่นี้ได้แค่นี้
สุดยอดครับผม